พอทาไปแล้วอะมันซึมหน้าลงไปเร็วมาก แพรเซอร์ไพรส์มากๆตรงที่เวลาใช้ไปแล้วอะที่เขาเรียกว่าอะไรอะสิวอะมันหายอักเสบเร็วดี เออแนะนำเลยถ้าเกิดว่าใครแบบอยากลองรักษาสิว สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ <coughs> เดี๋ยววันนี้แพรก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์จาก Quinya นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม Product นะคะ อันแรก อันนี้ก็คือ Quinya Fresh Up Micellar Cleansing Water นะคะ ตัวที่สอง Quinya Advanced Defense ACNE Cleanser นะคะ และตัวสุดท้ายก็คือ Quinya Advanced Defense ACNE Moisturizing Gel นะคะ ทุกคนก็อาจจะเคยเห็นแพรรีวิวเจ้าตัวน้อง Micellar Water ไปแล้ว ครั้งนี้แพรกลับมานะคะ แพรก็จะมาใช้ทั้งหมด สาม Product เลย อันเนี้ยก็คือทางแบรนด์ส่งมาให้แพรลองใช้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คือตอนนั้นที่แพรรักษาสิวอะแพรก็ใช้แบบ Quinya หน้าดีขึ้นสิวหายแบบเป๊ะปัง แบรนด์ Quinya ก็คือเจ้าของอะเป็นคุณหมอนะคะ แล้วก็ในผลิตภัณฑ์ลายนี้ที่แพรจะมาลองใช้นะคะ ทุกตัวไม่มีใส่น้ำหอมเลย แต่ว่าที่มีกลิ่นหอมๆออกมาเนี่ย ก็จะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆมาจากดอกกุหลาบเหลืองนะคะ ซึ่งก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ บางคนที่ผิวแพ้ง่ายๆอ่ะก็คืออาจจะต้องหาผลิตภัณฑ์ที่แบบไม่ใส่น้ำหงน้ำหอม เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นสารที่ทำให้เกิดการระคายเคือง และอาจจะเกิดการแพ้ พอแพ้แล้วก็คือหน้าก็จะเป็นผดเป็นผื่นเป็นสิว บางคนเนี่ยก็อาจจะแบบติดเรื่องใช้ product ที่ไม่ใส่น้ำหอม แล้วบางทีมันไม่มีกลิ่นอะไรเลย หรือว่าบางทีมันก็จะกลิ่นแบบ ซึ่งอันเนี้ยก็คือตอบโจทย์เลยนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ แต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำหอม คือมันไม่ใช่น้ำหอมนะคะ เป็นสารสกัดมาจากธรรมชาติ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือเป็นตัว Micellar Water นะคะ ตัวเนี้ยก็คือไม่มีสารระคายเคืองผิวแบบ Five Free เลยนะคะ แล้วเวลาทำความสะอาดก็คือเขาสามารถเช็ดได้แบบเร็ว และเช็ดเร็วแล้วก็เช็ดได้หมดจดด้วย แล้วเวลาเช็ดเสร็จแล้วอ่ะ ก็คือเขายังคงความชุ่มชื่นให้กับผิวเราอยู่ ใช้แล้วผิวก็ไม่แห้ง ผิวไม่ตึงหลังเช็ดนะคะ เราที่แพรชอบอีกอย่างหนึ่งของเขาคือที่เวลาเช็ดไปแล้วอ่ะ คือมันแบบปาดแล้วมันลื่นปรื๊ดอ่ะ คือมันไม่ต้องแบบออกแรงกดตรงแบบตรงหน้าเราอ่ะ มันก็จะทำให้ผิวหน้าเราอ่ะไม่เกิดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ต่อไปตัวที่สองนะคะ หลังจากที่เช็ดหน้าเสร็จแล้ว แพรก็จะล้างหน้าต่อด้วยโฟมล้างหน้า ตัวนี้อยากจะบอกว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าไม่มีสารพวกแบบก่อระคายเคืองต่างๆ แล้วก็เขาสามารถล้างหน้าได้แบบสะอาดหมดจด โดยที่ไม่รบกวนค่า พี เอช balance ของผิวหน้าเราด้วย หลักๆเลยตัวนี้เขาก็จะช่วยล้างสิ่งสกปรก แล้วก็ความมันบนใบหน้านะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสิว และก็ช่วยขจัดสิ่งตกค้างบนใบหน้าให้ออกไปแบบสะอาดอย่างหมดจดเลย มีอะโรเวล่าซึ่งจะช่วยให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ หลังล้างหน้าก็คือผิวไม่เอียดไม่แห้งตึง ยังคงแบบมีความฉ่ำๆอยู่ ต่อไปนะคะก็มากันที่ขั้นตอนของการบำรุงผิวหน้า ตัวนี้เป็นสูตรอ่อนโยนมากๆ เหมาะกับคนที่เป็นสิว คนที่ผิวมัน คนที่ผิวแพ้ง่าย เนื้อเจลของเขาก็จะบางเบานะคะ ซึมง่าย ซึมไว ไม่เหนียวเหนอะหนะ และที่สำคัญอันนี้ก็คือเป็นแบบ non comedogenic นะคะ คือมันจะไม่อุดตัน แล้วก็เขาปราศจากสารก่อระคายเคืองต่างๆด้วย แล้วน้องคนนี้ก็ยังช่วยให้ผิวเราชุ่มชื่นได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขามี hyaluronic acid แล้วก็ยังมีสาร Elicients ซึ่งจะเข้าไปช่วยเสริมชั้นผิวของเรา ทำให้ผิวหน้าเราแข็งแรงขึ้น แล้วนอกจากนี้น้องก็ยังมี Defensive Plus แล้วก็วิตามิน บี สาม ด้วยนะคะ ซึ่งจะช่วยลดรอยดำ และก็รอยแดงจากสิว ทำให้สีผิวเราดูสม่ำเสมอเรียบเนียนนะคะ โดยแพร ก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ทั้ง สาม ตัวนี้ในระยะเวลา หนึ่ง เดือนนะคะ แล้วเดี๋ยวมารอดูกันว่าผิวแพรจะดีขึ้นไหม ใช้แล้วผิวหน้าจะเป็นยังไงนะคะ เย้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับภารกิจทดลองใช้ Quinya ในระยะเวลาตลอดทั้งหมด หนึ่ง เดือนนะคะอ่าเดี๋ยวแพรก็จะมารีวิวแบบขอรีวิวแบบมาจากความรู้สึกจริงๆของแพรเลยก็แล้วกัน ก็อย่างที่เห็นใน before after คือมันก็ยังมีสิวขึ้นบ้าง แต่ว่าสิวเนี่ยมันเริ่มมาขึ้นก่อนที่จะเริ่มใช้ Quinya เพราะว่าช่วงที่ผ่านมา ประมาณแบบ สองเดือนเป็นช่วงที่แบบแพรกินแบบ กินแหลกลาน แล้วก็เริ่มกลับไปทำพฤติกรรมอะไรที่ทำให้เกิดสิวขึ้นอะนอนเช้าคือนอนเช้าจริงๆนะ แล้วก็ไปตื่นตอนสามโมงสี่โมงอะไรเงี้ย ขณะที่ถ่ายคลิปอยู่ตอนเนี้ย ตอนนี้ก็คือแบบเที่ยงคืนนะ เอาจริงๆ แล้วเวลากินก็คือพิซซ่าไก่ทอด นั่นแหละ แล้วเสร็จแล้วคราวนี้ก็เลยเป็น เวลาอันดีที่จะได้มาแบบทดลองใช้ Quinya นะคะ คือสิวอะมันก็มียุบลงบ้าง แล้วก็จากที่มันแบบขึ้นแบบปุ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 เยอะๆอะมันก็เริ่มลดจำนวนเม็ดในการขึ้น ส่วนสิวที่มันแห้งไปแล้ว รอยสิวมันก็จางลงค่อนข้างเร็วนะคะ เพราะว่าตัวเซรั่มอะเขาก็จะช่วยลดพวกรอยดำรอยแดงอะไรได้ด้วย คือพูดกันแบบตรงๆกับทุกคนเลยนะ สิวมันก็ยังมีขึ้นอยู่ แต่ว่ามันก็แบบลดลงดีขึ้น อ่ะ เดี๋ยวแพรจะมารีวิวทีละตัวเลยแล้วกันนะคะ เจ้าตัวเนี้ยสิ่งที่แพรชอบเลยก็คือพวก micellar water ที่แพรจะเอามาใช้ลบเครื่องสำอางอะถ้าตัวไหนที่แพรลองใช้แล้วคือมันแบบมันจะจะต้องถูหน้าแรงๆอันนั้นนะคือแพรจะแบบไม่ใช้เลยนะ ก็คือจะแบบโยนทิ้งไปเลย แต่ว่าตัวเนี้ยมันมีความแบบลื่นฟืดฟาด มันก็จะถนอมผิวหน้าเราด้วยทำให้ไม่เกิดริ้วรอยด้วย แล้วก็ทำให้มันไม่แบบไปเสียดสีไม่เกิดการระคายเคืองกับผิว ส่วนโฟมล้างหน้าเนี่ยแพรชอบตรงที่เวลาล้างเสร็จแล้วอะหน้ามันจะเหมือนแบบยังคงความชุ่มชื่นอยู่ คือมันจะไม่ได้แบบล้างแล้วมันจะแห้งเอียดเอียดอะต่อไปนะคะก็คือเป็นตัว moisture ของเขา ตัวเนี้ยคือแพรเซอร์ไพรส์มากๆตรงที่เวลาใช้ไปแล้วอะที่เขาเรียกว่าอะไรอะสิวอะมันหายอักเสบเร็วดี แล้วอีกอย่างหนึ่งที่แพรชอบคือเวลาใช้ไปแล้วมันจะเป็นเนื้อแบบ moisture แบบบางเบา พอทาไปแล้วอะมันซึมหน้าลงไปเร็วมาก แต่ว่ามันซึมลงไปแต่ว่ามันจะไม่ซึมจนแบบหายไปเลยอะมันจะไม่ได้ซึมแบบแห้งหายไปเลยอะมันจะยังเหลือความชุ่มชื่นไว้บนผิว เออแนะนำเลยถ้าเกิดว่าใครแบบอยากลองรักษาสิว ใครอยากลองใช้ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวพวกราคาลิงก์สั่งซื้อหรือว่ารายละเอียดอะไรต่างๆ แพรจะแปะไว้ให้ตรง description อย่างละเอียดเลย ก็สามารถเข้าไปกดไปดูกันได้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปสั่งกันได้เลย แล้วก็มาลองใช้กันได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย